การบริโภคการมคุณทั้งห้าอย่างไม่มีโทษพิขูทั้งหลายการมคุณเหล่านี้มีห้าอย่างห้าอย่างอย่างไรเล่าห้าอย่างคือรูปที่เห็นด้วยตาเสียงที่ฟังด้วยหูกลิ่นที่ดมด้วยจมูกรสที่ลิ้มด้วยลิ้นและโผลทพะที่สัมผัสด้วยผิวกายอันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดพิขุทั้งหลายกรรมคุณมีห้าอย่างเหล่านี้แลพิขุทั้งหลายชนเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามติดอกติดใจสยบอยู่เมาหมกอยู่ในกรรมคุณห้าอย่างเหล่านี้แล้ว ไม่มองเห็นส่วนที่เป็นโทษไม่เป็นผู้รู้แจมแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์ทําการบริโภคกรรมคุณทั้งห้านั้นอยู่ชนเหล่านั้นอันคนทั้งหลายพึงเข้าใจเถิดว่าเป็นผู้ถึงความพินาศย่อยยับแล้วแต่มารผู้มีบาปต้องการจะทําตามอำเภอใจอย่างใดดังนี้พิกุทั้งหลายเปรียบได้ดังเนื้อป่าที่ติดบ่วง นอนจมอยู่ในกองบ่วงในลักษณะที่ใครๆพึงเข้าใจได้ว่ามันจะถึงซึ่งความพินาศย่อยยับเป็นไปตามความประสงค์ของพรานทุกประการเมื่อพรานมาถึงเข้ามันจะหนีไปไหนไม่พ้นเลยดังนี้ฉันใดก็ฉันนั้นพิขูทั้งหลายส่วนชนเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพรามก็ตามไม่ติดใจ ไม่สยบอยู่ไม่เมาหมกอยู่ในกรรมคุณห้าเหล่านี้แล้วมองเห็นส่วนที่เป็นโทษอยู่เป็นผู้รู้จำแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกบริโภคกรรมคุณทั้งห้านั้นอยู่ชนเหล่านั้นอันคนทั้งหลายพึงเข้าใจได้อย่างนี้ว่าเป็นผู้ไม่ถึงความพินาศย่อยยับไปตามความประสงค์ของมารผู้มีบาปแต่อย่างใดดังนี้ ภิขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเนื้อป่าตัวที่ไม่ติดบ่วงแม้นอนจมอยู่บนกองบ่วงมันก็เป็นสัตว์ที่ใครๆพึงเข้าใจได้ว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ถึงความพิาศย่อยยับไปตามความประสงค์ของพรานแต่อย่างใดเมื่อพรานมาถึงเข้ามันจะหลีกหนีไปได,ได้ตามที่ต้องการดังนี้ฉันใดก็ฉันนั้นพิกูทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนเนื้อป่าเที่ยวไปในป่ากว้างเดินอยู่ก็สง่างามยืนอยู่ก็สง่างามหมอบอยู่ก็สง่างามนอนอยู่ก็สง่างามเพราะเหตุไรเล่าพิกุทั้งหลายเพราะเหตุว่าเนื้อป่านั้นยังไม่มาสู่คลองแห่งจักขุของพรานข้อนี้ฉันใดพิกุทั้งหลาย พิกุก็ฉันนั้นเหมือนกันสงัดแล้วจากกามและอกุสลธรรมทั้งหลายเข้าถึงซึ่งปฐมฌานอันมีวิตกวิจาร์มีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลวอยู่พิกุทั้งหลายพิกุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมานให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอยกําจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมาน ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็นพิขุทั้งหลายพิขุก็ฉันนั้นเหมือนกันเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้เข้าถึงซึ่งทุติยชานอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายในสมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ พิกุทั้งหลายพิกุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมานให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอยกําจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมานไปแล้วสู่ที่ซึ่งมานผู้มีบาบมองไม่เห็นภิกุทั้งหลายพิกุก็ฉันนั้นเหมือนกันเพราะความจางไปแห่งปีติจึงอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะและย่อมเสวยสุขด้วยกาย เข้าถึงซึ่งตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยะเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขพิกุทั้งหลายพิกุนี้เรากล่าวว่าได้ทํำมานให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอยกําจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมานไปแล้วสู่ที่ซึ่งมานผู้มีบาปมองไม่เห็น ภิกุทั้งหลายพิกุก็ฉันนั้นเหมือนกันเพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งหลายในการก่อนเข้าถึงซึ่งจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ภิกุทั้งหลายพิกขุนี้เรากล่าวว่า ได้ทำมานให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอยกำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมานไปแล้วสู่ที่ซึ่งมานผู้มีบาปมองไม่เห็นพิขุทั้งหลายพิขุก็ฉันนั้นเหมือนกันเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวงเพราะความดับไปแห่งปฏิฆาสัญญาเพราะการไม่ใส่ใจซึ่งนานัตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่พิขุทั้งหลายพิขุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมานให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอยกำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมานไปแล้วสู่ที่ซึ่งมานผู้มีบาปมองไม่เห็นพิขุทั้งหลาย พิกุก็ฉันนั้นเหมือนกันเพราะผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงจึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดพิกขุทั้งหลายพิกุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมานให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอยกำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมาน ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็นพิกุทั้งหลายพิกุก็ฉันนั้นเหมือนกันเพราะผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงจึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีพิกุทั้งหลายพิกุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมารให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอย กำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมานไปแล้วสู่ที่ซึ่งมานผู้มีบาปมองไม่เห็นพิขุทั้งหลายพิขุก็ฉันนั้นเหมือนกันเพราะผ่านพ้นอากินจัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงจึงเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่พิขุทั้งหลายพิขุนี้เรากล่าวว่า ได้ทำมานให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอยกําจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมานไปแล้วสู่ที่ซึ่งมานผู้มีบาปมองไม่เห็นพิขุทั้งหลายยิ่งไปกว่านั้นอีกพิขุก้าวลวงเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเข้าถึงซึ่งสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่อันหนึ่งเพราะเห็นแล้วด้วยปัญญา อาสะวะทั้งหลายของเธอก็สิ้นไปรอบพิกุทั้งหลายพิกุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมานให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอยกำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมานไปแล้วสู่ที่ซึ่งมานผู้มีบาปมองไม่เห็นได้ข้ามแล้วซึ่งตันหาในโลกพิกุนั้นยืนอยู่ก็สง่างามเดินอยู่ก็สง่างาม นั่งอยู่ก็สง่างามนอนอยู่ก็สง่างามเพราะเหตุไรเล่าพิกุทั้งหลายเพราะเหตุว่าพิกุนั้นไม่ได้มาสู่คลองแห่งอำนาจของมารผู้มีบาปดังนี้แล